เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าวิธีการรับมือโควิด สิบเก้า ประกันที่ควรที่จะ ทำมากที่สุดที่จะปลอดภัยที่สุดคุ้มครองมากที่สุดครอบคลุมที่สุดก็คือประกันสุขภาพ เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้ว สิ่งที่เป็นไอเดีย smart ที่พี่อิ๋วยืนยันอยากให้ทุกคนมีความรู้มากขึ้นก็คือเมื่อเรามีความรู้เรื่องการจัดการเรื่องการเงินก็จะทำให้เราสามารถที่จะลดความกังวลของภาระค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องแบกในระยะยาวๆกับประกันสุขภาพที่ซึ่งยิ่งอายุเยอะ ค่าเบี้ยยิ่งสูงขึ้นในเพจของเราอะนะคะก็มีคนถามมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของประกัน ทั้งประกันคุ้มครองโควิดเจอจ่ายจบทั้งประกันสุขภาพว่าควรทำแบบไหนยังไงแล้วค่าเบี้ยเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะแล้วค่าเบี้ยเนี้ยจะเพิ่มขึ้นไหมถือว่าทุกคนกังวลถือว่าทุกคนอยากรู้แล้วก็ทุกคนก็แสวงหาคำตอบเพื่อที่จะ หาวิธีที่จะทำอะไรสักอย่างนี่เป็นหมายอันดีนะคะพี่อิ๋วก็มีความรู้สึกยินดีมากน้องๆทีมงานทุกคนก็มีความรู้สึกยินดีมากที่จะให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำถามมาได้เลยไม่ไม่ต้องเกรงใจนะคะเรายินดีเรายินดีที่จะตอบทุกคำถามอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนอยากให้ทุกคนเข้าใจ ให้ละเอียดก่อนว่า เงินทุกบาทที่เราจะวางแผนไว้ในกรมธรรม์ประกันชีวิตในแบบที่เป็นประกันสุขภาพและที่เราแนะนำว่าควรจะต้องวางเป็นกองทุนสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้คุ้มครองครอบคลุมและยาวๆทั้งชีวิตเราเนี่ยเพื่อให้มันเกิดความปลอดภัยเนี่ยควรทำยังไงและมันมีประเด็นไหนบ้างที่เป็นประเด็นที่ควรโฟกัสและต้องทำความเข้าใจอันนี้เราอยากให้เข้าใจก่อนก่อนที่จะตัดสินใจที่จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ของเราวางไว้กับกรมธรรม์ประกันชีวิตอ่ะมันก็เลยทำให้เราเห็นได้มีโอกาสได้แบบเห็นความกังวลหรือว่าได้มีโอกาสได้ take care ให้คำตอบจากคำถามที่หลากหลายทุกคนถามมาอะไรเงี้ยหนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องความกังวลเรื่องค่าเบี้ยที่จะต้องจ่ายเบี้ยที่ต้องจ่ายเนี่ยกี่ปีนานแค่ไหนจ่ายทั้งหมดมันเท่าไหร่แล้วสิ่งที่ได้จากบริษัทประกันที่คุ้มครองมามันมีอะไรบ้างหลังจากที่เข้าใจแล้วว่าประกันสุขภาพคือสิ่งที่จำเป็นและควรทำเพื่อรับมือกับทุกวิกฤตโดยเฉพาะวิกฤต โควิด สิบเก้า ครั้งนี้ที่ซึ่งเป็น ปัญหาใหญ่หนักหายนะหนักหน่วงของของบ้านเราของทุกครอบครัวแทบจะทุกครอบครัวเลยการวางแผนเงินก้อนหนึ่งซึ่งไม่ใหญ่มากของเรากับ กองทุนสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล เป็นเรื่องที่ วันนี้อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้พูดคุยกันมา สอบถามรายละเอียดว่าเราจะต้องวางไว้ตรงไหนยังไงบ้างเพื่อที่จะให้เกิดความคุ้มครองคุ้มค่ากองทุนสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลมันคือเอ่อ Long Life Care เป็นการดูแลชีวิตเราแบบยาวๆตัดปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะ มหาศาล ตัดปัญหาเรื่องของเอ่อการแบกภาระค่าเบี้ย ที่ซึ่งสูงขึ้นอายุเราเยอะขึ้น เราก็จะแบกค่าเบี้ยที่มหาศาลไปพร้อมๆกับค่ารักษาพยาบาลที่สูงขึ้นทุกวันทุกวัน อันนี้เป็นสิ่งที่โครงการของกองทุนสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล สามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาตัดปัญหาเรื่องพวกนี้แล้วเอาอยู่กับปัญหาใหญ่ๆพวกเนี้ยทั้งหมด สงสัยเรื่องนี้แล้วทักเข้ามาคุยกัน แล้วก็เข้ามาถามกันในเพจนะคะแชทเข้ามาก็ได้ ในทุกช่องทางเรายินดีนะคะ ทีมงานทุกคนพร้อมให้ความรู้เรื่องนี้กันแบบกระจ่างเลย อาจจะทิ้งเบอร์หรือว่าทิ้งช่องทางที่ที่เราสามารถเข้าไปติดต่อให้ความรู้เพิ่มเติมได้ เรายินดีที่จะให้บริการเรื่องนี้ อยากให้ทุกคนมีความรู้นี้ก่อนที่จะตัดสินใจทำประกันค่ะ